สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำมักกะโรนีครีมซอสเบคอนชีสสิ่งที่เราต้องมีก็คือเส้นมักกะโรนี มีชีส มีเบคอน แล้วก็มีตัวครีมซอส เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะครับอันดับแรกนะครับ เราต้องเอาเส้นมักกะโรนีไปต้มก่อน เทเลย ทิ้งไว้อย่างน้อย 8 นาทีนะครับ ระหว่างที่เราทิ้งเส้นมักกะโรนีไว้เรามาทำเบคอนกันดีกว่า เราตั้งน้ำมันเสร็จแล้วเราก็แค่รอให้กระทะเดือดก่อนนะครับ
ไม่มีวิธีไหนเอาอันนี้ไปคนน้ำมันค่ะ
โชว์ไปก่อนหนึ่งที โชว์ว่าอย่างนี้ทำไม่ได้นะคะ อย่าดูดิวะ
ไม่ได้ดูเลยถ้าบอก
ตกใจ ต่อไปนะครับเรามาใส่เบคอนลงไปกันนะครับ ง่า
ไหน
โอ้ย
ไว้
เชี่ยหอมอ่ะ
นี่ต้องถ่ายหน้าเธอด้วยปะ
ถ่ายก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้แล้วแต่ เอางี้ดีกว่า อยากถ่ายอะไรถ่ายเลย ไม่ได้ซีเรียส ตอนนี้เราก็แค่รอให้เบคอนสุกนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ผัดเบคอนได้แล้วนะ ต่อไปเราก็เอาตักเบคอนเนี่ยไปใส่จานพักไว้ก่อน เราก็มาแกะ น้ำซอส เพื่อที่เราจะทำน้ำซอส โอเคมา เรามาใส่น้ำซอสกัน แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเตา ต่อไปต้องใส่นมด้วยนะ เพื่อที่จะได้หอมหวานมันนะ เราต้องใส่นมเข้าไปด้วย โอเค นี่เราต้องคอยคนอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ นี่ก็คือว่าพอต้มเสร็จแล้วนะ เราก็ไปเทน้ำแล้วมาพักไว้ก่อน เพื่อที่ว่ารอน้ำซอสของเรา ต่อไปเราก็ยังมาคนน้ำซอสกันต่อ เฮ้ย ดี ดี อันนี้ดีจริงๆนะเนี่ย ต่อไปนะ เรามาใส่ชีสกันเลย ชีสแม่งไม่ออก มันดูใส่ชีสแล้วดูน่ากินมากเลย เราก็ต้องคนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ จนกว่าชีสมันจะละลาย เริ่มจะละลายหน่อยๆแล้ว ต่อไปนะ เรามาจัดจานกันได้แล้ว
นะคะ
เฮ้ย
เอาช้อนมา
จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว เราต้องทำให้มันเป็นพูนๆก่อนไง นี่ ต่อไปนะ เรามาราดน้ำซอส ไอ้เหี้ยแม่งยากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ฮืด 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 เพื่ออะไร ต่อไป โรยเบคอน เฮ้ย ต่อไปนี่เลยออริกาโน่ใส่เพื่อให้ความหอม นี่ตอนนี้ มักกะโรนีหน้าชีสเบคอนเอ้ยไม่ใช่มักกะโรนีครีมซอสเบคอนชีสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาดู ที่หอมหอมหอมมาก โอ้โหมี sound effect หมุนจาน
ก็ซูมเข้าไประดับ8เนี่ย
เฮ้ย <laughs> มันเลอะ มันเลอะ มันเลอะ
ยัง
โอเคนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับ EP หน้าใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับโอเคนะครับวันนี้เราไปก่อนนะครับบ๊ายบายกินกินกิน อร่อย ไม่เอาเดี๋ยวเขาหาว่าจะกะ ไปมีคนอยากกินนะให้เขาชิม
ไม่ต้องถ่ายหน้าเอาแต่มือ
ให้เขาชิมให้เขาชิมเฮ้ยมันต้องเห็นปากด้วยไงต้องโชว์หน้าด้วย
ไม่ต้องไหวไปถ่ายกู
พี่ ไปดิ
<laughs>
จะไม่ถ่ายเลยไงก็มึงยื่นหน้าเขาขนาดนั้น